บทสวดอธิษฐานก่อนเดินจงกรม เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 คำแผ่เมตตาหลังเดินจงกรม สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด